สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเตรียม makeup look นะคะ นี่คือเหตุผลที่มาหน้าสดวันนี้ แล้วไอเดียของ makeup look นะคะ ก็คือจะเป็นไอเดียของการที่เรากำลังจะไปคอนเสิร์ตนะคะ ตัวเพาเองจะไปคอนเสิร์ตของ Harry Styles วันพรุ่งนี้ ก็คือวันนี้จะเป็นการเหมือนฝึกอะค่ะ ฝึกการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมวันพรุ่งนี้ งั้นเรามาดูกันเลยว่าจะแต่งแนวไหนของ Harry Styles สิ่งหนึ่งที่เขามีโดดเด่นมากคือความสีสันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการ add สีเยอะๆ ในเปลือกตาอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็เรามาดู Final Look ของหน้านะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหน
โอเค อันนี้ได้มีการทำพวกสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่จะต้องทำสกินแคร์อย่าลืมจบท้ายด้วยมอยส์เจอไรเซอร์แล้วสำคัญมากนะคะ sunscreen นะคะ ห้าสิบ บวกบวกไปเลยนะคะ เข้าใจว่างานมันคือกลางคืนนะคะ แต่ว่า sunscreen ควรทาทุกๆวันเลยนะคะ โอเค เวลาเริ่มต้นส่วนใหญ่ของทางพาวเองเนื่องจากช่วงนี้นอนไม่ค่อยดีนะคะ จะเป็น insomnia เพราะฉะนั้นใต้ตาจะคล้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีจุดจุดดำเล็กน้อยอะไร ก็เลยอยากจะเข้ามาด้วยตัวนี้นะคะ เลอะนิดนึงนะคะ คือใช้จริง แต่ว่ามันจะเป็นตัว nano blur นะคะ จะเป็นตัว color corrector นะคะ ซึ่งจะมาป้ายตรงนี้ ก่อนที่เราจะลงพวก foundation อะไรก็ตามค่ะโอเคแล้วตอนนี้ก็จะทำให้แบบเวลาที่เราเกลี่ยพวก concealer foundation ทับอะค่ะ มันจะไม่ได้แบบเห็นเข้าไปข้างในเหมือนเรามาทำให้สีมันกลืน แล้วเวลาทา foundation หรือ concealer อะค่ะ มันก็ค่อนข้างจะอ่ามันค่อนข้างจะดีอะค่ะ มันไม่ มัน มันจะไม่ไม่มองเห็นชัดเหมือนเดิมนะคะ คือเวลาที่เราแบบเหมือนมีจุดดำนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ยไม่ได้บีบสิวนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันมันเหมือนมันคล้ำๆอะเราจะต้องแก้ด้วยการที่เอา color corrector ไปวางไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจบนะ คือเดี๋ยวเราก็จะเอา concealer ทับอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าเหมือน imagine ว่าจะไปงานนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำผมหรืออะไรนะคะ แค่หน้าอย่างเดียวเลย ต่อมาด้วย foundation นะคะ ก่อนที่จะไปต่อนะคะ ขอแจ้งเทคนิคนิดนึงของ color corrector ถ้าสมมติว่าเห็นเราใช้วันนี้เรารู้สึกว่าเออจริงๆเราอยากมีมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะ ให้แนะนำให้เอา liquid lipstick ที่เป็นโทนสีแดงนะคะ ป้ายไว้หลังมือก็ได้ แล้วเอาคอนซีลเลอร์ที่เป็นเฉดของเราอะค่ะ ป้ายไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็ mix กัน มันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งมารู้ที่หลังซื้อไปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรต่อจากนี้ไปเราก็คงไม่ซื้อต่อแล้ว เราจะทำเป็นตัวเทคนิคเหมือนกัน ต่อมา foundation ทับเลยค่ะ เราจะอยู่นานเราต้องแต่งตั้งแต่เช้า เราก็ต้องอยู่ถึงสี่ทุ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่า โอ้แต่งหน้าเยอะไม่เยอะ เอาเยอะไปเลยค่ะ เพราะว่าอยู่นานนะคะ ก็ป้ายไปเลย
นะคะ แต่ที่สำคัญไม่ลืมคอสกินแคร์เหมือนกันนะคะ ห้ามลืมคอกับหลังมือนะคะ
บอกแล้วขั้นตอนวันนี้อย่าคิดมากเอาเลยนะคะแต่เราต้องเอาให้มันมันอยู่ได้ทั้งวันอะประเด็นนะคะ เราอยากจะสวย แต่ว่าไม่ใช่แค่สวยช่วงเช้าแล้วมันไม่อยู่ทั้งวัน แล้วก็ไม่อยากเติม เป็นคนที่ไม่ชอบเติมเลยระหว่างวัน ชอบแบบทีเดียวจบ ตรงจุดอื่นนะคะ ยังไม่ต้องรีบเกลี่ยนะคะ แต่ว่าใต้ตาเราจะเกลี่ยไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะทำสีอายแชโดว์อะไรต่างๆเลยนะคะ โอเค อันนี้เสร็จละ ต่อมาจะมาอายแชโดว์เลยนะคะ เพื่อการประหยัดเวลา ตี้นะคะ ซื้อเป็นของไทยเลยนะคะ ชอบมาก ชอบสีมาก แล้วมันเกลี่ยแล้วอยู่ทั้งวันจริงๆนะคะ จากที่ใช้มาดูสี <gasps> สวยมาก เราจะเริ่มต้นด้วย base นะคะ คือที่สำคัญของการทำสีตาคือเราต้องมีสีอ่อนสุด สีเข้มลงมากลาง แล้วก็สีเซ็กซี่ไปเลยตอนท้ายนะคะ ก็จะเน้นอันนี้เป็นตัว base ต่อมาตรงกลาง แล้วก็สีเซ็กซี่เราจะเป็นสีนี้เลยนะคะ หวังว่าจะ Harry Styles พอนะคะ แต่ไม่มีทางรู้ เราต้องลอง โอเค ที่บอก สีป้ายหวังว่าพรุ่งนี้ทำของจริงแล้วจะเหมือนวันนี้นะ ถ้าวันนี้ออกมาสวย เป็นคนที่ถ้าสมมติว่ามีงานหรืออะไรวันวันหนึ่งก่อนอะชอบแบบ practice แบบลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสีกลางนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวจะทำตัวนี้มันอาจจะโอเคเวลาที่เราทำลงปลายใช่ไหมก็จะค่อยๆเกลี่ยมันเข้ามาอย่างเงี้ย ให้มันเป็นแบบมากกว่าแค่ตรงปลายเฉยๆอะค่ะ แต่มันก็จะเริ่มแบบดู snatched ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า snatched นะคะ ก็คือแบบ เออ ภาษาไทยเขาเรียกยังไงนะ คือแบบมันดูแบบชัดอะแล้วแบบ snatched ไปเลย ต่อมาตรงกลาง ตัวสีนี้เลยจ้า นี่ อย่างนี้ แต่มันก็จะไม่ดูเยอะไป เพราะว่าอย่างพาวเองเป็นสาวหน้าคมเนาะ แต่งเยอะแล้วดูเยอะมากๆจริงๆ <laughs> บางทีก็อิจฉาคนที่แบบแต่งเยอะๆ แล้วแบบมันดูออกมาสวยอะ ให้มองเทคนิคนะคะ ให้มองตาข้างล่าง โค้งอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มจากจุดเนี้ย แล้วก็เหมือนเราไม่ต้องมองว่าเราอะตามอันข้างบน แต่เราตามอันล่าง อันนี้เราเลือกอายไลเนอร์สีน้ำเงินนะ แต่ไม่ได้อยากจะแนะนำมาก เพราะว่ามันก็ดูเหมือนสีดำอยู่ดีอะเออ ก็ทาไหนก็ได้ที่เรามีนะคะทุกคนต้องทำจุดนี้นะ ต้องทำ moment นี้ ไม่งั้นมันจะเยอะไป
ให้มันแบบ grand ไปเลย grand เท่าที่เราเราจะทำเองได้นะ เราไม่ใช่ช่างแต่งหน้า แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ปะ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 แบบนี้ แล้วก็ถูหลังมือนะคะ ให้มันแบบเราต่อ ทีนี้อันนี้ Rare Beauty แตะนิดเดียวพอ ถ้าไม่มี Rare Beauty ไม่มีพวกครีมไม่เป็นไร เดี๋ยว skip ไปที่ที่ powder นะ แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะคะ ถ้าเรามีครีมข้อดีคืออยู่ไหนอ่ะ วันพรุ่งนี้ทางพาวจะใช้อันนี้นะคะของ Dior แต่เพราะวันนี้เป็นแค่ practice ยังไม่ไปไหน ขอใช้อันที่ถูกลงมาหน่อยนะคะไลฟ์พาวชอบทำสอง step นะคะ
ไฮไลท์นะไม่เกี่ยวอะไรกับคอนซีลเลอร์ เราจะแต้มในจุดที่เราต้องการให้มันสะปรึงนิดนึงนะคะ พูดถูกนะสปรึง คือพาวเป็นลูกครึ่งอะภาษาไทยอะไรที่พาวพูดผิด ยังไงคอมเมนต์มาแจ้งพาวได้เลยนะ มันจะได้เป็นความรู้ใหม่กับทางพาว พาวไม่รู้ว่าสปรึงคือคำหรือเปล่า หรือคิดเอง สอนพาวได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจพาวพูดอะไรผิดหรือว่า แม้กระทั่งถ้าพาวพูดอะไรผิดแล้วมันมันดูแบบไม่มีมารยาทช่วยช่วยเตือนกันด้วยนะ ช่วยบอกกัน เพราะบางทีไม่รู้จริงๆ โอเค รู้ละพรุ่งนี้ต้องทำอะไร ต้องกันคิ้ว พาวเป็นคนที่คิ้วเยอะมาก แล้วมันแบบมันเลอะมันเยอะคิ้ววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไฮไลท์อะไม่จบแค่เป็นน้ำนะคะ ก็เหมือน blush เนาะเราก็ต้อง ของจริงนี่คืออย่างนี้เลยนะคะทุกคนฟรึบอย่างนี้เลย คือถ่ายรูปตรงไหนโดน มันจะต้องแบบวิ่งวิ่งวิ่งจริงๆลุคนี้ใช้เวลาไม่นานเลยนะ แต่ถามว่าแต่งเยอะไหมพาวว่าแต่งเยอะนะ เรื่องขนตาพาวเป็นคนที่ใส่ที่ต่อไม่ได้ จะรู้สึกว่ามันหนักมาก แต่เห็นคนอื่นทำแล้วมันดูสวยมาก มันดูแบบเราก็เป็นคนเยอะเนาะ ถ้าเราติดได้ เราก็จะได้สวยเหมือนคนเคยมีคนนึงติดให้เราอะตอนที่เราไปแบบงานเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ยอมรับอะสวยมาก แต่เสียดาย เราใส่แล้วมันอึดมันเหมือนมันอึดอัดอ่ะประมาณนี้ก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นลุคหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่จบทุกคน
เราไปไหนคะทุกคน คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมี glitter bomb glitter bomb ก็คือ bomb ปรูปุ้มนะคะ นี่จะเป็น glitter bomb ของเรา มาลองดูกัน ไปไปเลยทุกคน ไปแล้วก็เกลี่ย ไปแล้วก็เกลี่ย ห้ามให้มันต่ำมากนะคะ ถ้าต่ำมากมันจะเริ่มดูแก้มย้อย blush เหมือนกัน ทุกอย่างให้มันอยู่สูงๆ แก้มย้อยนี่ไม่ได้เกี่ยวกับสาวหน้าคมนะ ทุกคนเป็นนะ ถ้ามันต่ำมาก ทดลองทุกคน ทดลอง ทดลองซะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเลยเนี่ย โอเค ยังไม่จบทุกคน พอดีอยากเล่นกับพวกนี้ด้วยในงานนะคะ แต่ว่าเอาเรียนตามตรงยังไม่แน่ใจว่าแปะตรงไหน แต่เห็นพวก Blackpink อ่ะเขาแปะตรงตาใช่ไหม ก็เลยอยากลอง อันนี้แปะแค่อันเดียวอ่ะ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันถูกที่ไหมหรือว่ามันต้องด้านหลัง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องเพชร แต่ประมาณประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็
ลืมอย่างหนึ่งหรือเปล่าคะลิป โอเค สีที่เราเลือกนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ที่คิดว่าสีพิเศษสุดละ เวลาที่ทาสีนี้คนชมบ่อยมากๆ แล้วบอกว่าสวยขึ้นมะเนี่ยหรืออะไร แต่ว่าหลายครั้งรู้สึกว่าทำไมมันเกิดขึ้นเวลาทาลิปนี้นะคะ เลยเลือกลิปนี้เพื่อไป อยู่ในคอลเลกชันของอันที่มันสีทองแบบนี้นะ Luxe Matte Lip Color สี Cheeky Peach นะคะ แล้วผมนะคะ คือไม่ได้ทำผมวันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผมปกติที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมเพาจะยาวประมาณนี้ คือไม่ได้ยาวมากนะคะ ประมาณ shoulder เลย shoulder นิดนึง ภาษาไทยน่าจะบ่าบ่าใช่ไหมคะ เคยได้ยินอยู่ อ่า แต่ว่าที่พาวจะทำวันพรุ่งนี้คือตัวนี้บอเดน่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าปกติทำแล้วมันออกมาประมาณไหน จริงๆเคยลงวิดีโอ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ออกมาแล้วดูแบบดูเด็กลง ดูน่ารักนะคะ แต่พอเริ่มประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าลอนมาม่าปะภาษาอังกฤษจะเป็นลอนเอ่อ mermaid curls นะคะ ก็พอจะทำอย่างนี้ลงใช่ไหมแล้วก็จะลงมานิดนึงอะประมาณนี้เลย แล้วก็พับมันเข้าอย่างนี้ แล้วก็ออกแล้วก็พับเข้าอย่างนี้ แค่สามสามช่องเองเพราะพาผมสั้น ออกมาสวยมากทุกคน อันเนี้ยแนะนำแต่ราคาสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผมคุณไม่ได้เป็นผมเส้นเล็กแล้วแบบเรื่องมากต้องแบบเครื่องนู่นเครื่องนี้เครื่องไหนก็ได้ ก็แนะนำถ้าไปคอนเสิร์ตนะคะ รู้สึกว่าทรงนี้น่ารักมากนะคะ เพราะว่าเวลาลอนอะลอนแบบลอนจริงจังอะมันคลายง่ายกว่าลอนมาม่าสำหรับเรานะลอนมาม่าอยู่ได้ทั้งวันจริง ๆ อยู่ได้แบบถ้าทั้งวันทำวันไหน มันอยู่ทั้งวันจริง ๆ จนกระทั่งเราหลับแล้วตื่นอีกวันนึงมันถึงจะหายนะคะ อันเนี้ยแนะนำเลยนะคะ เป็นลอนมาม่านะคะ แต่ว่าถ้าเราทำอันนี้เป็นแบบ สามสิบสองมิลลิเมตร นะคะ ให้เริ่มแนะนำให้เริ่มลงมาอย่างนี้ มันจะดูทั้งน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ แต่ว่าถ้าเรา Vivid and Vogue เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าเริ่มตรงเนี้ยมันดูเหมือนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้า ยิ่ง mm น้อยเริ่มสูงนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงรูปหรืออะไรทางพาวจะไปลงใน ไอ จี นะคะ ถ้าใครอยากจะดู Final Look ของจริง เป็นยังไงก็สามารถไปติดตามดูนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแนวคอนเสิร์ต look ของวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้ที่เอามา practice วันนี้แล้วเผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นที่ไป Harry Styles เหมือนกันวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงถ้าเจอกันทักกันได้นะคะ ก็ลุคนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็สีแนะนำแนวประมาณสีประมาณนี้นะคะสำหรับ Harry Styles นะคะ ในความรู้สึกเรานะ ที่เราไปดูเสื้อผ้าที่เขาใส่อะไรเงี้ย ก็คิดว่าแบบออกม่วงม่วงชมพูอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าให้เน้นสีสันอะไรก็ตามนะคะ อ่า แล้วก็ glitter glitter ไว้ก่อนนะคะ You can't go wrong with glitter นะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรหรือว่ามีลุคอื่นที่อยากจะเห็นนะคะ ก็สามารถส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาวจะลองไปศึกษาแล้วก็ทำตาม
แล้วถ้าใครเป็นคนผิวแบบสีแบบแทนๆ เหมือนพาวอะค่ะ แนะนำเลยตัวเนี้ย สวยมากจริงๆนะคะ หรือว่าพวกลิปแบบออกชมพูพีชของ Bobbi Brown อะ ซื้อมาสองแท่งแล้วอะ happy มากๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ คือถ้าเราแดงไปเลยใช่ไหมในงาน เราต้องแต่งอ่อน หมายความว่าตาเราอะต้องอ่อนกว่านี้เยอะเลย อาจจะต้องเป็นแบบสีนูดๆ แต่เพราะว่าเราอยากจะทำตา glitter เยอะขนาดเนี้ย เรายังอยากได้ปากสีสัน แต่ว่าปากสีอะไรที่มันจะไม่ทำให้แบบโอ้ดูเยอะไปเลย แล้วดูเป็นคนอายุเยอะไปเลยนะคะ ก็แนะนำสีประมาณนี้นะคะ สี peach peach นะคะ ใครไปคอนเสิร์ต Harry Styles เดี๋ยวเจอกันนะ ขอบคุณที่มาชมคลิปของ Praowerly วันนี้นะคะ ยังไงเจอกันอีกเอฟค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ